สวัสดีครับผมมื้อนี้เดี๋ยวพามาเบิง ทีมงานรถคอกซิ่ง คอกซิ่งยางแตกครับผม ทีมงานคอกซิ่ง เออ ยางแตก
เอียกบอ เอียกบอ ฟรีทุกเกียร์เอาจริง
คือ
ล้อไงล้อมันฟรีไงรถแรงจริงล้อฟรีเนี่ยมันมีตู้
ใส่แม่แรงหลายขนาดเลยแสดงว่าหนักเติบ <laughs> โอ้เม นี่ว่าตัวรับน้ำหนักมัน
เกียร์ฟรียันเกียร์ห้าเกียร์สี่
อืม โคตรทนขนาดเลยเนาะเผาลอยตัวนี้
ทนทน
ยางเต็มยางแตก จริงนะ อ่า แม่แรงนี่ตัวละสองตันพุ่นละมั้งเนี่ย สอง
อันนี้ห้าสิบตัน
ฝนลินมาแล้วฝนลินมาแล้ว เอ้ยห้อยทะไล
อ๋อ เขาให้เราใส่หนึ่งไม่ใส่ปีงบมันตั้งไปฝั่งนี้
เป็นเชียงเป็นเชียงเลยเว้ย
เพชรเพชร
อือ
เพชร ไม่เพชร ไม่งั้นเอาไม่ไปเหรอ
ไปไปด้านต่อบาทนี่
ครับ
ทางนี้ลมมันอ่อนไปหรือเปล่ามัน
ขอยางไปรถนะ
ฮะ
ขอยางไป
<laughs>
ไปแล้วครับ
ไปไปไป
ไปไป
อ้าว เปลี่ยนยางแล้วแล้วเล่นออกไปข้าวหนึ่งเป็นหยังอีกนอกวันนี้ เป็นหยังเนาะ <laughs> เป็นนี่หยัง โอ้ย <laughs> ตกใจ
บีบอีกดิบีบอีกดิ ได้ได้ได้ บีบอีกดิ อย่าพึ่งเด้อ
สามซ่าสามซ่า
อย่าพึ่งกดเด้อช็อตมือกูเมื่อกี้ไอ้เหี้ย เออ ลองกดดิ แป๊บหนึ่งเด้อ
อยู่ไก่เล็กบ่ล่ะ โอ้อยู่ไกลอยู่
สายหัวเปล่าแป๊บนึง
อยู่ไกลอยู่
ต้องระเบิดสาย อะไรวะ
กิ๊กกิ๊ก
โลย โอ้ย อ่ะลองดูดิเดี๋ยว ดังเลยนะ
โอ้
เอาอีกดิ อีกดิ เออ
โอเค ไป ไปไปเดินทางต่อ กับทีมงานคอกซิ่ง ดันดัน หาตันครับผม จวดจวดเลย เออ มันถูกมาอย่างหนักเลยครับผม นี่ก็จะขนของแรงเข้าไปในเขมรนะครับเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งไอ้เปลี่ยนยางเสร็จนะครับผม ยางแตกนะครับ โหดจัด เปลี่ยนยางเรียบร้อยกันลุยงานต่อนะครับ เออ ดันดัน จัดหนักครับ เนี่ยเขาก็จะไปแลนเขาไอ้ชายแดน ไอ้โยมมองอ่าอหย่างอะ บ้านยังวะ ไปไปทางหนองปือนะครับไปแลนเขาเสียนหนองปือนะครับ ก็ขามไปฟังเขมรนะครับผม ครับทีมงานคอกซิ่งนะครับ ดันงานมือนี้ จัดจัด เอาเบิ้งเข่าโค้งเบิ้งเนื้อบ่ เบิ้งนะครับเทโค้งนะครับผม เทโค้งเทโค้ง เข่าโค้งครับ โค้งใหญ่เลยนะครับเนี่ย ไปไปฝนกำลังมาแล้วครับอยู่ข้างหน้า เจอฝนแน่นอนทีมงานคอกซิ่งเนี่ย นี่ก็แรงเข้ามาในช่วงทางแคบๆแล้วนะครับผม ช่วงทางมันแคบแล้ว ช่วงนี้มันแคบนะครับผมทางบ่ค่อยดีด้วยช่วงเนี้ย ช่วงนี้ทางบ่ค่อยดีนะครับ เอา เออ จัดหนักเลยครับขั้นนั้นฟ้าผ่าไปเลย ปาดคักโพด ช่วงนี้ทางบ่ค่อยดีนะครับเลยบ่ได้แล่นเร็วนะครับผม มันอาจสิโยนๆนะครับมี มีเนินมีคอยมี อย่างหลายนะครับไอ้ทางมันสุดนะครับหมองนี้เนี่ย จอดพักรถกันครับผม จอดพักรถเดี๋ยวจอดลงเงียวกัน จอดลงเงียวจอดลงเงียว ทีมงานคอกซิ่งกำลังมาครับผม เพื่อได้ สามชา เดินทางปลอดภัยครับผม โอเคครับผมได้คอยพบพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ